ก่อนที่ทุกคนจะไปสร้างเนาะ ผมขอเตือนอย่างแรกก่อนเลยแล้วกัน การสร้างฟาร์มเนี้ยทุกคนต้องสร้างบนบกเท่านั้น ไม่ใช่ว่าไปสร้างในถ้ำไปสร้างในภูเขาอะไรแบบเนี้ยผมไม่แนะนำ เพราะการตกปลาเนี่ยมันต้องตกปลาในที่แจ้งแบบนี้เลย ก็คือเห็นท้องฟ้าแบบนี้ และสิ่งสำคัญในคลิปนี้ก็คือ ทุกคนสามารถตกปลาแบบข้ามวันข้ามคืนได้ โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยจะมีซอมบี้ creeper มากวนใจเราหรือเปล่าอะไรแบบนี้ หรือบางคนอาจจะตกปลาข้ามวันข้ามคืนหลายๆวันเนาะ มันก็เลยทำให้ phantom เนี่ยเกิดออกมาเนาะ ตรงนี้ไม่ต้องกังวลเลย เพราะฟาร์มนี้มีการป้องกันอย่างหนาแน่น เพราะฉะนั้นมันจะเป็นการ AFK แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขั้นตอนแรกเนี่ยให้เราหาพื้นที่โล่งๆแบบนี้ก่อนเนาะ จากนั้นให้เราวางบล็อกเป็นแนวนอน สี่บล็อก หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้ แล้วเราก็วางตรงกลางตรงนี้ หนึ่งบล็อก แล้วเราก็วางทางด้านข้างแบบนี้ จากนั้นให้เราขุดตรงนี้ลึกลงไป หนึ่งบล็อก แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็บล็อกนี้ด้วย จากนั้นให้เราวางกล่องตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ซึ่งกล่องที่เราวางเนี่ยเราจะหันหน้าฝั่งนี้ก็ได้ หรือฝั่งนี้ก็ได้เนาะ จากนั้นให้เรายืนทางด้านหลัง แล้วเราก็วาง hopper ด้านหลังตรงนี้ กดย่อค้างไว้ แล้วเราก็วางเข้ากล่องตรงนี้ ทีนี้ให้เราวางหน้าต่างแบบเหล็กนะ ให้เรากดย่อ แล้วเราก็วางด้านบน เราจะได้แบบนี้เลย แล้วทีนี้ให้เรายืนทางด้านหลังเหมือนเดิม ตรงนี้ขุดบล็อกนี้ออก จากนั้นให้เรากดย่อวาง hopper ชี้เข้าไปตรงนี้แบบนี้เลย ซึ่งตรงนี้เราจะวางรั้วไม้ด้านบน ตรงเนี้ยเราจะเล็งทางด้านล่างก็ได้ หรือทางด้านข้างก็ได้นะ ถ้าทุกคนเล็งทางด้านข้างเนี่ย เราไม่ต้องกดย่อ เห็นปะ แต่ถ้าเราเล็งตรงพื้น เราต้องกดย่อค้างไว้ แล้วเราก็วาง วิธีการวางอาจจะแตกต่างกัน แต่ว่าผลลัพธ์ของมันเนี่ย มันเหมือนกันเลย แล้วเราก็วางแป้นเหยียบด้านบนตรงนี้ จากนั้นทางด้านซ้ายตรงนี้ให้เราเว้นไว้หนึ่งบล็อก จากนั้นให้เราวางบล็อกล้อมรอบตรงนี้ทั้งหมดเลย ต่อมาเนี่ยให้เรายืนฝั่งนี้นะ ยืนแบบนี้เลย แล้วเราก็วางบล็อกอะไรก็ได้ วางด้านหน้าตรงนี้ วางขึ้นมาแบบนี้ ให้เราใช้หน้าต่างไม้แบบนี้นะ ให้เราวางด้านบนตรงนี้แบบนี้ แล้วเราก็เปิดหน้าต่างแบบนี้ บล็อกตรงนี้ให้เราขุดออกได้เลย ต่อมาเนี่ยให้เรายืนทางด้านหน้า ให้เรายืนทางด้านบนตรงนี้เลย ซึ่งการวางเนี่ยให้เราวางบล็อกด้านบนแบบนี้ก่อน แล้วเราก็วาง Armor Stand ด้านบนตรงนี้ มันจะไหลลงมาด้านล่างเนาะเนี่ยแหละฮะเป็นวิธีการวางนะบล็อกตรงนี้เราก็สามารถขุดออกได้เลยจากนั้นทางด้านซ้ายมือให้เราวาง redstone ตรงนี้แล้วก็ด้านล่างแล้วก็ตรงนี้เราจะวางแค่นี้แล้วเราก็วางบล็อกตรงกลางตรงนี้เลยจากนั้นวาง redstone torch ด้านบนแล้วเราก็วางบล็อกด้านบนของ redstone torch ตรงนี้ถ้าเราวางไม่ได้แบบนี้ใช่ไหมให้เราวางด้านบนตรงนี้ก่อนแล้วเราก็วางตรงนี้ก็ได้จากนั้นขุดบล็อกนี้ออกแบบนี้ก็วางได้เหมือนกันสุดท้ายให้เราวาง redstone ตรงนี้จากนั้นให้เรายืนฝั่งนี้หันหน้าไปทางนู้นแล้วเราก็วางกระจกด้านบนของ redstone ตรงนี้วางแบบนี้หรือบางคนอาจจะวางไม่ได้ ให้เราวางบล็อกทางด้านข้างก็ได้แบบนี้แล้วเราก็วางกระจกทางด้านข้างแบบนี้ก็วางได้เหมือนกันต่อมาให้เราวางบล็อกธรรมดาด้านข้างกระจกตรงนี้แล้วเราก็ยืนฝั่งตรงข้ามฝั่งนี้นะจากนั้นใช้ piston แบบนี้นะให้เราวางทางด้านบนตรงนี้แล้วเราก็วางรีเวอร์ทางด้านข้างตรงนี้ เราจะได้แบบนี้เนาะทีนี้ให้เราวางบล็อกล้อมรอบทางด้านข้างจนถึงตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เราวางให้มันเท่ากันทั้งสองข้าง แล้วเราก็วางสูงอีกหนึ่งบล็อก ซึ่งตรงนี้ที่เราเว้นไว้เราไม่ต้องวางเข้าไปนะต่อมาเนี่ยเราจะวางหน้าต่างเหล็กในลักษณะแบบนี้ซึ่งการวางเนี่ยมันอาจจะยากหน่อยเพราะฉะนั้นผมจะทำให้มันง่ายขึ้นละกันเนาะซึ่งการวางให้เราขุดตรงนี้ออกก่อน จากนั้นให้เราวางบล็อกด้านบนแล้วเราก็ยืนด้านล่างตรงนี้ยืนบนกล่องตรงนี้เลยนะหันหน้าไปฝั่งนู้นแล้วเราก็วางหน้าต่างเหล็กด้านบนตรงนี้เห็นไหมที่ผมเล็งอยู่นะวางด้านบนถ้าเราวางถูกต้องเนี่ยการใช้งาน มันจะเป็นแบบนี้แล้วเราก็วางแป้นเหยียบเข้าไปแบบเดิมเนาะ ซึ่งทางด้านหน้าเนี่ยเราจะใช้เป็นประตูแบบเหล็กเท่านั้นเพราะพวกซอมบี้หรือ monster เนี่ยมันอาจจะทะลุเข้ามาได้ถ้าเราใช้เป็นประตูไม้ผมก็เลยบังคับว่าให้ใช้เป็นประตูแบบเหล็กแบบนี้เท่านั้นแล้วปุ่มในการเปิดประตูเนี่ยผมแนะนำว่าให้วางบนพื้นแบบนี้เลยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะตอนที่เราจะเดินเข้าเนี่ยเราก็กดปุ่มตรงนี้แล้วเดินเข้าได้เลยเห็นป่ะง่ายๆแบบนี้เลยส่วนตอนออกเนี่ยเราจะวางปุ่มด้านข้างแบบนี้ก็ได้กดปุ๊บแล้วก็ออกได้เลยซึ่งตรงเนี้ยผมจะใช้ปุ่มวางด้านบนจะดีกว่าซึ่งด้านบนเนี่ยเราจะใช้หลังคาเป็นบล็อก slab เท่านั้นย้ำนะว่าเป็นบล็อก slab แบบนี้เลยให้เราวางทางด้านบนแบบนี้แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ด้วย ส่วนตรงนี้ที่เหลือเนี่ยเราจะใช้เป็นกระจกในลักษณะแบบนี้ แล้วด้านข้างเนี่ยให้เราใช้เป็นบล็อก slab แบบนี้เนาะ แล้วก็ฝั่งนี้ แล้วก็ตรงนี้ จากนั้นตรงนี้ด้วย แล้วด้านในเนี่ยปุ่มของเราเนี่ยเราจะไม่ได้วางทางด้านข้างแบบนี้เนาะ เราจะวางทางด้านบนตรงนี้ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะ เพราะตอนที่เราจะออกเนี่ยเราก็กดปุ่มตรงนี้แล้ววิ่งออกได้เลย เห็นไหม มันจะสะดวกมากกว่า ตอนเข้าก็สะดวก ตอนออกก็สะดวกเช่นกัน ทีเนี้ยด้านในเนี่ยเราจะเหลือแค่การวางน้ำตรงนี้ แล้วก็ด้านในตรงนั้น อย่างแรกเนี่ยเราจะวางน้ำทางด้านข้างตรงนี้ก่อน เราจะวางทางด้านข้างตรงนี้แบบนี้ มันจะวางได้ หรือบางคนบอกว่าพี่มันวางยากอะพี่จะทำอย่างไรดี ผมแนะนำว่าให้เราขุดตรงนี้ออกก่อน จากนั้นเราก็สามารถวางน้ำทางด้านข้างตรงนี้ได้เลย แล้วเราก็วางแบบเดิมเข้าไปเนาะแบบนี้ แล้วก็วางด้านบน ส่วนด้านในเนี่ยเราจะวางน้ำอะไรใช่ไหม ด้านในตรงนั้นถ้าเราอยากตกปลาได้รวดเร็วมากขึ้น ให้เราไปหาปลามาใส่ทางด้านในตรงนี้ ซึ่งปลาเนี่ยมันก็จะอยู่ทางแม่น้ำแบบนี้ หรือปลาพวกนี้อาจจะอยู่ในทะเลก็ได้ สามารถใช้ปลาชนิดอะไรก็ได้ ปลาแบบนี้ก็ได้นะ ปลาแซลมอนเนาะ ซึ่งการตักปลาเนี่ยเราต้องมีถังน้ำแบบนี้ก่อน แล้วจึงตักปลาแบบนี้ เห็นไหม มันจะตักได้ พอทุกคนได้ปลาแล้ว ขุดกระจกออก แล้วเราก็วางปลาเข้าไปตรงนี้ได้เลย แล้วจะมีบางคนถามว่า เอ้าพี่ แล้วจำนวนสูงสุดเท่าไหร่อ่ะพี่ จำนวนสูงสุดคือ สิบ ตัวเท่านั้น น้อยที่สุดก็คือ หนึ่ง ตัว แล้วแต่ทุกคนเลยว่าจะใช้ปลาเท่าไหร่เนาะ ให้ทุกคนปล่อยปลาตรงกลางตรงนี้เท่านั้นนะ แบบนี้ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่ ตัวที่ห้า ตัวที่หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ซึ่งถ้าเราวางหลายตัวเนี่ย มันอาจจะวางยากหน่อย ผมแนะนำว่าให้เล็งทางด้านข้าง แบบที่ผมเล็งแบบเมื่อกี้เนาะ แล้วกระจกทางด้านบนเนี่ย เราก็อุดไว้เหมือนเดิมแบบนี้ และขั้นตอนสุดท้ายก็คือการวางคบเพลิง ซึ่งตรงนี้เราต้องวางทางด้านในเท่านั้น แล้วแต่เลยว่าจะวางทางด้านข้าง ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ หรือด้านในตรงนี้ก็ได้ ได้หมดเลย ซึ่งผมจะวางทางด้านในทางด้านซ้ายแบบนี้ละกันเนาะ ผมจะวางแค่อันเดียวเท่านั้น เพราะว่าความสว่างเนี่ยมันทั่วถึงอยู่แล้ว แล้วจะมีความลับอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าฝนตกแบบนี้ แล้วเราตกปลาแบบเนี้ย โอกาสที่เราจะได้สิ่งของ อย่างเช่นสมุด enchant หรือการได้ปลาเนี่ย มันจะได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น อันนี้ไม่ได้เกี่ยวว่าเราจะใช้เบ็ด enchant หรือเป็นเบ็ดธรรมดานะ มันจะได้ปลา แบบรวดเร็วอยู่แล้ว เห็นปะเนี่ย เห็นไหมไวปะเพราะตอนที่ฝนตกเนี่ยตัวเกมจะตั้งค่าให้เราตกปลาได้รวดเร็วขึ้น เนี่ยแหละฮะเป็นข้อดีสำหรับตอนที่เราจะใช้งานในฟาร์มตรงนี้เนาะหรือตอนที่เราตกปลาด้านนอกตรงนี้นั่นเอง สรุปง่ายๆก็คือ ถ้าใครที่อยากได้พวกสมุด enchant หรือว่าเบ็ด enchant แบบเนี้ยผมแนะนำว่าให้ตกปลาตอนที่ฝนตกแบบนี้ มันจะมีโอกาสได้มากขึ้น และรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ก่อนที่ทุกคนจะไปใช้งานเนาะเราต้องรู้เรื่องเบ็ดในการตกปลาก่อน มันจะมีสองแบบก็คือเป็นเบ็ดที่ enchant แบบนี้ แล้วก็เบ็ดแบบธรรมดาทั่วๆไปเนาะถามว่ามันแตกต่างกันอย่างไร ถ้าเป็นเบ็ดแบบธรรมดาเนี่ยมันก็สามารถตกปลาตามปกติได้ มีโอกาสที่จะได้พวกสมุด enchant หรือว่าเป็นสิ่งของหายากได้เช่นเดียวกัน แต่ว่ามีโอกาสน้อยมากๆ แต่การ enchant แบบนี้มันจะมีโอกาสมากขึ้นนั่นเอง และสิ่งที่ผม enchant ไปเป็นระดับสูงสุดของตัวเกมเลย ถ้าใครที่มีเบ็ดในลักษณะแบบนี้ ถือว่าเป็นเบ็ดที่มีความสามารถสูงสุดภายในตัวเกมแล้ว ส่วนการใช้งานเนี่ยมันจะมีสองแบบก็คือคนที่เล่นบนคอมโดยการใช้เมาส์แบบนี้ และคนที่เล่นในโทรศัพท์เนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมจะสอนสำหรับคนที่เล่นในคอมก่อนเนาะส่วนคนที่เล่นในโทรศัพท์เนี่ยสามารถกด skip ไปถึงระยะเวลาตรงนี้ได้เลย ทีนี้ถ้าเราจะใช้งานเนี่ยให้เรากดคันโยกตรงนี้ก่อนสองครั้ง หนึ่ง สองเพราะว่าเป็นการดึงหน้าต่างเหล็กตรงนี้ให้มันเข้าที่ก่อน ทีนี้การใช้งานครั้งต่อๆไปเนี่ยย้ำนะว่าครั้งต่อๆไปนะ ให้เรากดคันโยกแค่ครั้งเดียวแบบนี้ มันก็จะเป็นการใช้งานแบบนี้นั่นเอง พิสตันอยู่ทางด้านข้าง แล้วด้านบนก็จะมีหน้าต่างเหล็กแบบนี้ ทีนี้การใช้งานตกปลาตรงนี้ให้เรายืนจนสุดเลยนะ บนกล่องตรงนี้ไม่ต้องกดย่อนะ ถ้าเรากดย่อเนี่ยมันจะไปต่อได้เห็นป่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกดย่อ ทีนี้ถามว่าเราจะเล็งตรงไหนใช่ไหม ซึ่งเท่าที่ผมทดลองมาเนี่ยมันจะอยู่ทางกึ่งกลางด้านล่างก็คือประมาณตรงเนี้ย ถ้าเราเล็งประมาณแบบนี้ อ่ะไม่ได้ ให้เราเล็งสูงขึ้นมาหน่อยแบบนี้ เห็นไหม มันก็ได้แล้ว เพราะฉะนั้นตำแหน่งตรงเนี้ยมันอาจจะไม่ได้เป๊ะทุกคนและทุกเครื่อง เพราะฉะนั้นตำแหน่งในการตกปลาตรงเนี้ยทุกคนสามารถลองหาดูก่อนได้ ว่ามันอยู่ประมาณตรงไหนเนาะ อย่างเช่นตรงนี้ เห็นไหมไม่ได้ ตรงนี้อ่ะไม่ได้ ด้านล่าง เห็นไหม ได้แล้ว บางครั้งก็ไม่ได้ บางครั้งก็ได้ เราก็ตกปลาแบบเนี้ยไปเรื่อยๆ ซึ่งตรงเนี้ยเราก็สามารถใช้โปรแกรม Auto Click ในการช่วยกดตกปลาไปเรื่อยๆเนาะ ไม่อย่างนั้นเราต้องกดเมาส์แบบนี้ไปเรื่อยๆ มันก็เสียเวลาเนาะ โดยสำหรับคันโยกตรงนี้ถ้าใครที่ยังไม่เข้าใจมากกว่านี้เนาะผมจะอธิบายแบบสั้นๆแล้วกันถ้าเราเอาคันโยกลงนั่นหมายความว่าการตกปลาด้านในตรงนี้จะเป็นการตกปลาสำหรับคนที่เล่นบนคอมเท่านั้นก็คือคนที่มีเมาส์ในการควบคุมหน้าจอเนาะส่วนถ้าเราเอาคันโยกขึ้นแบบนี้ พิสตันเนี่ยมันจะดึงกลับมาเนาะนั่นหมายความว่าด้านในตรงนี้จะเป็นการใช้งานสำหรับคนที่เล่นในโทรศัพท์เนาะเนี่ยแหละฮะเป็นการใช้งานสำหรับพิสตันตรงนี้เนาะ โดยหน้าตาโปรแกรมเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะเคยเห็นผ่านๆตามาแล้วเนาะลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยจะอยู่ที่ใต้คลิปเลยกดเข้ามาแล้วให้เรากดปุ่มตรงนี้สีส้มๆนะ จากนั้นรอสักครู่หนึ่งตรงนี้นะรอนับถอยหลังไปเรื่อยๆแล้วมันจะดาวน์โหลดอัตโนมัติเลย และการใช้งานเนี่ยหน้าตาโปรแกรมจะเป็นลักษณะแบบนี้ให้เรากดเปิดเข้าไปเนาะมันจะขึ้นแบบนี้เลยให้เราตั้งค่าเล็กน้อยก็คือตรงนี้กดเข้าไปเลือกตรงกลางตรงนี้และระยะเวลาเนี่ยให้เราเปลี่ยนจากหนึ่งร้อยกลายเป็นสามร้อยแบบนี้แค่นี้สำหรับการตั้งค่า ส่วนการใช้งานในตัวเกมเนาะให้เราเปิดโปรแกรมแบบนี้แล้วเราก็ตั้งค่าแบบเดิมจากนั้นกดย่อโปรแกรมย้ำนะว่ากดย่อโปรแกรมปุ่มตรงนี้ไม่ใช่ว่าให้กดปิดนะไม่ใช่นะกดย่อตรงนี้จากนั้นเราก็สามารถเข้าสู่ตัวเกมได้เลยตรงนี้เราเข้าเกมมาใหม่เนาะตัวละครของเราเนี่ยอาจจะจมดินให้เรากดกระโดด เราก็สามารถใช้งานตรงนี้ได้เลยเนาะให้เราลองเล็งแบบเดิมก่อน เราลองใช้งานแบบปกติดูก่อนว่าตรงไหนเป็นจุดในการตกปลาพอเราได้จุดในการตกปลาแล้วเนาะให้เรากด เอฟ หก ในคีย์บอร์ดนะกดไปหนึ่งครั้ง มันก็จะตกปลาแบบนี้เลยแล้วในเมื่อเราใช้ auto click อยู่เนี่ยเราจะหยุดการใช้งานอย่างไรใช่ไหมให้เรากด เอฟ หก อีกหนึ่งครั้งมันก็จะหยุดแบบอัตโนมัติเลยแค่นี้เป็นวิธีการปิด auto click เนาะแต่บางครั้งอาจจะเป็นแบบนี้เห็นไหมมันจะตกไม่ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นตรงนี้เราสามารถปรับระยะเวลาได้นะครับผมตอนแรกเนี่ยมันเป็นสามร้อยเนาะอาจจะลองปรับให้มันเป็นสักห้าร้อยแบบนี้ก็ได้เนี่ยแหละฮะเป็นการตั้งค่าเนาะสำหรับการตกปลาเพราะฉะนั้นการตกปลาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป๊ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นนะครับผมเพราะการตกปลาแบบเนี้ยมันเป็นการใช้บั๊กร่วมด้วยนะครับผมแต่ถือว่าเป็นการตกปลาแบบ AFK หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะถ้าใครที่เจอการตั้งค่าว่าต้องปรับประมาณเท่าไหร่กี่วินาทีอะไรแบบนี้เนาะสามารถคอมเมนต์บอกคนอื่นๆได้เลยเนาะ ก็มาถึงขั้นตอนวิธีการใช้งานสำหรับคนที่เล่นในโทรศัพท์เนาะที่มีปุ่มเดินแล้วก็ด้านข้างเป็นลักษณะแบบนี้สำหรับการใช้งานในฟาร์มเนี่ยเราต้องตั้งค่าให้ตัวเกมมีเป้ากลางจอก่อนให้เราไปที่ด้านบนตรงนี้แล้วไปที่ Setting ตรงนี้จากนั้นเลื่อนลงมามาที่ตรงคำว่า Touch ตรงนี้เห็นไหมกดเข้าไปแล้วเราก็เลือกตรงนี้ ตัวเกมเนี่ยจะมีสามหัวข้อให้เราเลือกค่าเริ่มต้นเนี่ยจะเลือกไว้อันแรกซึ่งเราไม่สามารถใช้งานในฟาร์มได้ส่วนหัวข้อที่สองมันไม่มีเป้ากลางจอแต่ว่าเราสามารถตั้งค่าให้มีเป้ากลางจอได้ส่วนอันสุดท้ายมันมีเป้ากลางจออยู่แล้วอย่างเช่นบางคนอาจจะใช้แบบที่สอง ให้เราเลื่อนลงมาให้เราเปิดหัวข้อตรงนี้กดเปิดจากนั้นกดกลับเห็นไหมฮะเราจะมีเป้ากลางจอแบบนี้แล้วนั่นเองแล้วการใช้งานในฟาร์มเนี่ยด้านบนตรงเนี้ยเราต้องเอาให้มันอยู่ทางด้านซ้ายก่อนก็คือเอาคันโยกขึ้น เห็นไหมฮะด้านบนจะไปอยู่ทางด้านซ้ายทีนี้ให้ทุกคนเนี่ยมายืนด้านบนหน้าต่างตรงนี้ยืนกึ่งกลางแบบนี้เลยเห็นไหมประมาณกลางๆหน่อยนะครับผมจากนั้นให้เราหันหน้าไปทางหน้าต่างไม้ตรงนี้จากนั้นให้เรากดย่อทางซ้ายมือก็คือปุ่มนี้กดสองครั้งปึ๊บปึ๊บจะเป็นการย่อแล้วเราก็หันหน้าให้มันตรงกลางแบบนี้ แล้วถ้าใครที่ใช้ปุ่มแบบนี้ให้เรากดย่อทางด้านขวาก็คือปุ่มนี้กดหนึ่งครั้งปุ๊บมันจะเป็นการย่อแบบนี้เลยแล้วเราก็เล็งตรงกลางเหมือนเดิมเนาะจากนั้นให้เรากดคำว่า Fish ด้านล่างตรงนี้ กดไปเรื่อยๆแบบนี้เนี่ยแหละฮะเป็นการใช้งานแบบปกติทั่วๆไปซึ่งต่อไปเนี่ยเราจะใช้แอปในการช่วยกดปุ่มตรงนี้ได้เรื่อยๆไม่อย่างนั้นถ้าเรานั่งกดแบบนี้ด้วยตัวเองใช่ไหมมันก็เสียเวลาเนาะ สำหรับแอปที่ผมจะใช้จะเป็นแอปเดียวกันที่ใช้บนคอมเลยเพราะคนสร้างเป็นคนสร้างเดียวกันหรือถ้าใครที่ใช้แอปตัวนี้แล้วมีปัญหาอย่างอื่นก็สามารถใช้แอป Auto Click ตัวอื่นได้เห็นไหมมีหลายแอปมากๆเลยสามารถเลือกได้เลยว่าจะใช้แอปตัวไหนเพราะฉะนั้นผมไม่ได้บังคับว่าต้องใช้แอปตัวนี้เท่านั้นอะไรแบบนี้เนาะ ถ้าเรากดเปิดเข้าไปจากนั้นกดตรงนี้ แล้วให้เรามองหาแอป Auto Click แบบนี้หรือบางคนอาจจะเป็นแบบอื่นเพราะฉะนั้นต้องลองมองหาว่าแอปตัวเนี้ยมันอยู่ตรงไหนเนาะ ของผมเนี่ยให้กดอนุญาตตรงนี้กดตกลงแล้วกดกลับ จากนั้นให้เราเข้าไปที่แอปก็คือตรงนี้เนาะเห็นไหมฮะเราจะสามารถใช้งานได้แล้วแต่มีการตั้งค่าอีกเล็กน้อยก็คือตรงนี้ แล้วให้เรากดตรงกลางตรงนี้ จากนั้นกดอนุญาตตรงนี้แล้วกดกลับ ไปที่แอปของเราเหมือนเดิมเนาะ ต่อมาเนี่ยการใช้งานให้เรากด Start อันแรกอันนี้เลย จะมีเป้ากลางจอแบบนี้ ซึ่งทุกคนสามารถใช้นิ้วกดค้างแล้วลากแบบนี้ได้เลย ส่วนอันนี้ให้เรากดค้างตรงภาษาอังกฤษตรงนี้ แล้วจะสามารถลากได้แบบนี้ จากนั้นให้เราย่อแอปแบบนี้ ไม่ต้องปัดแอปตัวนี้ทิ้งนะ ปล่อยไว้แบบนี้เลย จากนั้นให้เราเข้าตัวเกมตามปกติ หลังจากเข้ามาในแมปแล้ว เราก็ยืนแบบเดิมตรงนี้เนาะ ยืนระหว่างกึ่งกลางตรงนี้ แล้วกดย่อ จากนั้นหันหน้าแบบเดิมตรงกลางตรงนี้ สำหรับการใช้งาน Auto Click เนี่ย ให้เราเอาเป้าตรงเนี้ยมาวางที่ตรงคำว่า Fish วางตรงกลางแบบนี้ จากนั้นไปที่การตั้งค่าของ Auto Click ตรงนี้ แล้วให้ทุกคนเนี่ยแก้ไขจาก หนึ่งร้อย กลายเป็น สามร้อย แล้วให้เราเลือกด้านล่างตรงนี้เป็นอันที่สาม จากนั้นกดคำว่า Save ถ้าเราจะใช้งานให้เรากดสีเขียวตรงนี้ เห็นไหมฮะ จะสามารถใช้งานแบบอัตโนมัติได้แล้ว เราก็ปล่อยหน้าจอไว้แบบนี้ได้เรื่อยๆเลย เพราะหน้าจอของเราเนี่ยมันจะไม่ดับยกเว้นแบตโทรศัพท์ของทุกคนเนี่ยอาจจะหมดเนาะ สามารถชาร์จแบตทิ้งไว้และให้มันทำงานแบบนี้ไปเรื่อยๆนั่นเอง ส่วนถ้าเราจะหยุดการใช้งานให้เรากดปุ่มสีดำตรงนี้ แค่นี้มันจะเป็นการหยุดการตกปลา หรือจะปิดแอป Auto Click ออกให้เรากดกากบาทตรงนี้ แค่นี้ง่ายๆเลย แต่จะมีบางคนที่ใช้งาน Auto Click แล้วทำให้หน้าจอค้างเนาะ ซึ่งปัญหาตรงนั้นผมไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ เพราะเป็นปัญหาจากตัวแอป แต่ถ้าอยากแก้ไขแบบชั่วคราว ก็แนะนำว่าให้กดออกเกมแล้วเข้าใหม่ จากนั้นใช้แอป Auto Click ใหม่ มันจะสามารถใช้งานได้แบบเดิม และขอย้ำครั้งสุดท้ายว่าการตกปลาสำหรับคนที่เล่นบนคอมเนี่ย การเล็งตรงเนี้ยมันอาจจะไม่ได้ fix แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเราต้องเล็งตรงนี้เท่านั้นนะ เราต้องเล็งตรงนี้เท่านั้น เล็งด้านบนเท่านั้น อะไรแบบนี้ เพราะแต่ละเครื่องการเล็งตรงเนี้ยมันอาจจะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นทุกคนสามารถทดลองว่าตรงไหนตอนที่เราเล็งตกปลาแล้วมันสามารถใช้งานได้แบบนี้ หรือบางครั้งเล็งด้านบน มันก็อาจจะใช้งานได้แบบนี้ หรือว่าด้านล่างตรงนี้เห็นไหมมันไม่สามารถใช้งานได้ เนี่ยแหละฮะ มันอาจจะไม่ได้ฟิกแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าใครที่อยากให้ผมสอนสร้างอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยเนาะ เดี๋ยวผมจะพิจารณาอีกครั้งหนึ่งเนาะ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันเนาะ บ๊ายบายจ้า